ถามว่าคุณยิ่งลักษณ์มาหรือเปล่าครับ แต่วันนี้คุณยิ่งลักษณ์ยังไม่มาฮะแต่ว่ายิ่งรอรออยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น ยิ่งลักษณ์จะมาครับ คุณยิ่งรอรออยู่แล้วนะฮะ
เครื่องบินรีเลย์ครับลงไม่ได้
ครับขณะนี้เราเดินทางเข้ามาเกือบจะถึง โค้งสุดท้ายของ Walking Street แล้วนะฮะ หลังจากที่ เราได้พบปะประชาชนกระแสตอบรับเป็นอันดีครับ หวังว่าพี่น้องประชาชนคนไทย คงจะ ไม่ผิดหวังกับพรรคเพื่อไทย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรหมายเลข1ปาร์ตี้ลิสต์เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ ผมรายงานสดๆจาก Walking Street ศูนย์ข่าวตะวันออกสำนักข่าวประชาชน นายพลคนพัทยา พบกันที่ www.konpattaya.com ครับ